อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่ต้องเลยทั่วโลกท่านผู้ชมมาที่นี่ผมก็สิลงไป เอ่อ มาปูกุนหารโค้งสุดท้ายพาบูเจ้ามาไป ไป เดี๋ยวก่อน โอ้ยไฟก็เกลี้ยงพ่นดอกปูกุนหารก็ได้เดี๋ยวก่อน โอ้ย นี่นะครับเด้อนี่ก็มาปูกุนหาร อืม ศิลปินเดียวคือเก่าพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะไปมาที่นี่เดี๋ยวผมจะเอาสัมภาระก่อน โอ้ ครับเด้อ เอาผมเอาสัมภาระครับ เอาเอาสัมภาระก่อนเอา ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขอพร้อมกันเดี๋ยว เดี๋ยวไปขอพร้อมกันนะครับ เออ เอาโอ้โอ้โอ้คอย หนักกระเป๋าให้กันนักดังเลยครับท่านผู้ชม ไปนี่ครับนี่นะครับเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออสีบ้านซาหาบ้านลือนะครับเนาะ นี่แหละครับปู่ขุนหาญพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอท่านโค้งสุดท้ายนะครับเนาะโค้งสุดท้ายมาที่นี่พ่อทองแหล่ก็สิพาหมู่เจ้าไป หาคักๆบอกให้เพิ่นบอกคักๆก็ดังงวดนี่วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปท่านผู้ชมไปขอพร้อมกัน นี่แหละครับ ประตูก็ยุ่งซี่ละ บุนี้มันก็สิมาเปิดต้อนรับดอก เดี๋ยว ท่านผู้ชมมึงด้วยครับนะ ไปท่านผู้ชมมึง ไปพร้อมผม ปูคุณหารแล้วครับเนาะ ไปท่านผู้ชม โอ้ย ท่านผู้ชมเปิดอีหลี เอาแล้วว่าที่นี่งานนี่ เฮ้ยมาที่นี่ เดี๋ยว ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไฟข่อย เดี๋ยวก่อนอยู่ไสล่ะเดี๋ยวก่อนนะครับนะไฟข่อยอยู่ไสเดี๋ยวก่อนข่อยหาก่อน โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว ไปท่านผู้ชม ไปพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะ โอ้ย ไป เมื่อย มือนี้มากับไผสิ มือนี้กับมากับพี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิม ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเนาะห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม บัดที่นี่เปิดประตู ต้อนรับพอทุกเล็กคักๆบัดที่นี่ท่านผู้ชม นี่แหละครับงวดนี้นี่ผมว่าโค้งสุดท้ายนี่ เว้ยบัดที่นี่ไปท่านผู้ชมไปพร้อมกันกับข่อย เมื่อย อันนี้ก็มีแต่รถจอดซื้อๆเราดิจะว่าคนบ่อยู่ เนาะครับเนาะ โอ้ยข่อย โอ้ ไปท่านผู้ชมเมื่อย เมื่อยเมื่อย เดี๋ยว เฝ้า โอ้เก็บขา หนาหนาวนี่ข่อยขาข่อยก็บ่ค่อยดีเด้เดี๋ยวก่อนไปตั้งก่อน โอ้ คารวะปู่ขุนหาญนะครับเดี๋ยวผมตั้งหวยไล่ก่อนท่านผู้ชมอืม ตั้งหวยไล่ก่อนนะ ไปท่านผู้ชมมาที่นี่มา โอ้เปิดประตูให้พ่อทองแลคนเดิม บู มาคารวะบูมาก่อนมาถึงเป็นพวกสุดท้าย ท่านผู้ชม เปิดประตูให้พ่อทองแลแล้ว ปูครับ เอาแน่นอนสี่งวดนี่เป็นงวดที่สามสิครับเอาสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแลทั่วโลก ท่านผู้ชมถ้าเบิ่งด้วยครับนะวันที่สิบหก สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ้งปฏิหารจังไดขันเกี่ยวกับประตู แสงไฟโอ้เมขันเกี่ยวกับประตู แน่นอนพอต้องแลฟันธงแล้วครับเนาะไปมาขอพร้อมกับพอต้องแลคนเดิมศิลปินเดียวมาไวเข้มไวจากหัวต่อไฟ บุญเงี้ยต้องแลเดี๋ยวเพื่อเอาผักเข้ามาของข้อขึ้นเสร็จยักแล้ว สมัครเด้ ขอเลขเซียมซี่กับเลขถูกสองอย่างโด่งดังมาจากเลขถูกปู สองงวดแล้วนะครับมาที่นี่เป็นงวดที่สามนะครับนะ เป็นงวดที่สามเอาให้ผมคักๆมีขนมมาพร้อมขนมนมด้วยไม่ ปูขุนหารผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะผมเป็นลูกในบ้านวานในสวนพ่อทองแดงคนเดิม มา มาว่ากันแบบที่ท่านผู้ชมเฝ้าเล่นไข่ เอ้ย ว่าเฝ้าเมื่อไรครับกันประตูเปิดปะนี่เฝ้า มาเอาเฝ้าเมียบักคำเบิ้งสีวางสั่นคนใดบูบูคุณหารเนาะครับเนาะนี่อะไรที่นี่ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาผู้ขามาดีมางามอืมเนาะครับเนาะอย่าไปจากผมพอทองแลคนเดิม เนาะครับเนาะเล็ดตนผมนะครับ เราเรียกว่าประตูเปิดนี่ ผมกล้าฟันธงครับ งวดนี่ผู้คุณหาร เขาอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มาแบบที่นี่เอาทูบเอาเทียนมาจุด เทียนค่อยละ เงียบครับ อันนี้เพิ่นมาจอดรถไว้เพิ่นไปไสบุบ่มีคนอยู่ครับเพิ่นเข้าไปในบ้าน ไฟละไฟไฟเดี๋ยวไฟมานำบ่โอ้ดีแล้ว มาดีมางามนะครับเนาะมาขอโชคขอลาภกับปู่ พ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านบ้านในสวนของปู่ขุนหาญ มาเที่ยวใด <coughs> ขออภัยครับ <coughs> มาเที่ยวใดบ่เคยเห็นพ่อทองแหล่คนเดิมกับบ้านมือเป่าจะเถื่อท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผมจะดังนะปู่ขุนหาญ จะหัวตัว ผู้ชมนี่ก็จะว่ามันติดลมบนแล้วปู่ขุนหาญนี่ผมเคยเว้าหลายเทื่อแล้วว่า บ่มีแผ่วบ่มีตกปู่ขุนหาญนะครับเนาะ ให้โชคให้ลาภทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับเนาะมาตลอด มาท่านผู้ชมลงกินทุกอย่างมากราบมาไหว้พร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม โอ้ยเมื่อยไข่ จะสิเมื่อยจังไดเข้าหาบหาบเลย นะครับเนาะ เป็นเอาเอาครับมึงนี่เป็นเอาเอาคือจังฝนที่ตกนี่ละเป็นหอนๆอืม เสียงหยัง มาท่านผู้ชม มากราบมาไหว้พร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อผู้ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์บันซาหาบ้านลือให้กว่านี้ดีกว่าไซมื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพา เอฟ ซี ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูงขอเหินเดินอากาศ สิทธิ์บันซาหาบ้านลือตาทิพย์หูทิพย์ท่านผู้ชม ครับหูทิพย์ตาทิพย์ คุณมา เสียงรถครับ ท่านผู้ชมหูทิพย์ตาทิพย์ ประท่านเด็กไทยแล้วก็ใหญ่ให้แก่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมให้ผู้ขาได้เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทั่วหน้าทั่วตากันมื้อนี้ผมกับพา เอฟ ซี มาขอเป็นงวดงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับล่ะหมู่เจ้ามาขอปู่ขุนหาญเป็นโค้งสุดท้ายผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ขุนหาญสิโปรดประท่าน เลขท้ายรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวขอขอบคุณปู่ <coughs> ขออภัยขอขอบคุณปู่ขุนหาญที่สองงวด ที่ผ่านมาให้เป็นเลขถูกทุกขาพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนเพิ่นขอขอบคุณอย่างสูงสุดงวดนี้สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมหวังว่าปู่ขุนหาญสิโปรดประท่านเลขท้ายรางวัลใหญ่ให้แก่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมลุงในบ้านวานในสวนของปู่ให้เป็นงวดที่สามให้เพิ่นได้ถือกันทั่วหน้าทั่วตากัน เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านสาธุ เสียงรถเพิ่นมาหน้าเขาเพิ่นมาหน้าเพิ่นติ คนหัน
เฮ้ยเรา
โอ้ โอ้เพิ่นโอ้เอาเพิ่นเพิ่นมาหน้าครับนี่โม่ไส้มาบอกหันเอา ใครล่ะพ่อใหญ่วัง
เออ
เจ้ามาบ่ถึง
มามา
โม่ไส้บ่
มอไซค์
บ่ทันน่ะ
เออ
เจ้าคือดับเครื่องตะไกลแท้
ก็เห็นเจ้าเฮ็ดอันนี้ก่อนก็เลยปิด
โอ้ครับครับครับอ่ะ มาเดี๋ยวเจ้า
เออเอาทำ
เอาเดี๋ยวก็จะเจ้าได้เจ้าอยู่ซื้อได้
อืม
คนมือนี้คนมาหลายว่าท่าน
มาอยู่สองสามคนอยู่
ครับครับมาท่านผู้ชมบัดที่นี่มาขอโชคขอลาภ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมครับครับเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆ ก่อนเจ้ามานั่นประตู ประตูปิด พอประตูปิดข้อยก็ได้ยินเสียงรถเจ้า เจ้าเห็นประตูข่อยปิดบ่ว่าหันพ่อใหญ่วัง
นะ
เห็นประตูข่อยปิดบ่
เป็นหู วิวตึบอยู่ดิ โอ้เสียง
มีคนมาแกล้งอีหยังข่อยบ่นี่ตามที่ว่าเจ้าขี่มาฮอดบ่หัน
บอบอบอ
บ่เห็นคนบ่
เออบอบอนี่หรอกคอย ขี่มอไซค์มาเลย
นี่ครับ เห็นบ่ครับปู่ขุนหาญนี่ โอ้เอาบัดที่นี่ มาบัดที่นี่มาว่ากัน เออบ่หันฮอดใส่ดอกข่อยคาตาเว้ากับเอ่อพ่อใหญ่เพิ่นมาฮอดเพิ่นว่า ถามว่าเห็นประตูพอต้องแลปิดบ่หันมีคนนี้มีหยังมาปิดประตูแกล้งพอต้องแลบ่เพิ่นว่าบ่เห็นครับ มาบัดที่นี่ท่านผู้ชม <coughs> ปูครับ <coughs> บัดที่นี่ผมสิขอเชิญปูลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขา ที่ปูเคยให้มาสองงวดตลอดเนาะครับเนาะ ปูให้มาสองงวดตลอด ขอเชิญปูขุนหาญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาอันหนึ่งนะครับว่าเป็นเลขธูป เออเลขธูป ที่ปูมอบให้สองงวดที่ผ่านมาบัดที่นี่เป็นงวดที่สามโค้งสุดท้ายของช่องพ่อทองแหล่คนเดิมปูจัดนะครับเอาเลขธูปคือเก่าหรือเลขที่เลยแต่ท่านเชิญครับท่านอันเดียวครับ นั่น ท่านผู้ชมโยนใส่มือพ่อทองแหล่คนเดิมเลยเอาบัดที่นี่ งวดก้อนนี่คือโยนใส่ตักบัดที่นี่โยนใส่มือเลย มามาว่ากันเพิ่นสิให้จังใดงวดนี่ปูขุนหาญเนาะครับเนาะ เบิ่ง โอ้ย ข่อยเมื่อย ดีใจดีแน่ว่าที่นี่พ่อใหญ่อันนี้เล่ามาพอดีเออเป็นหูปสิมีหมู่แน่อยู่ดอก ใครบ่เว้ามันก็เงียบนะครับเนาะพอต้องแลบ่เว้า มันก็เงียบจังซี่ล่ะผมก็เว้าเป็นหมู่ เจ้าของแน่เสียงดังๆจังซี่ล่ะ คิดจังไดก็เว้าไปเนาะครับเนาะ ก็เสียงข่อยนี่ล่ะพาหมู่เจ้าไปขอโชคขอลาภที่ไปเฮ็ดให้ข่อยบ่ย้าน เดี๋ยวเอาเสียงเป็นหมู่ครับอ่ะมาที่นี่เรียบร้อยแล้วจุดแล้วถ้าเมื่อเบิ่งพร้อมกันตัวว่าเพิ่นสิให้จังไดผู้คุณหารงวดนี่ ถ้าเบิ่งหมู่เจ้า อืมเรียกถูกเป็นโค้งสุดท้ายของช่องบ่ต้องแลนี่ มามาที่นี่เอ่อ สิบอกหรอกว่าตัวไหนท่านผู้ชมมาที่นี่ที นาทีระทึกใจ นาทีระทึกใจคือ นาทีระทึกใจคือ เสียมซีสีเสียม ผมขออนุญาต ดื่มน้ำแล้วครับเนาะ เบิ้งจังซี่นี่เพิ่งจ้องหนาพอต้องเรียยางคักนะครับนะ ผู้คุณหารนี่จ้องหนาพอต้องเรียเฝ้าเอาไข่เพิ่นบักคำ ปูพร้อมแล้วสิว่างไหนบุ ขออภัยครับ มา มาปูครับบัดที่นี่ขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง เออสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูคุณหารครับจันนะครับไม้แรกของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเออ ไม้แรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเขย่าเทียเดียวเทียเดียวเพิ่นให้สองไม้บัดที่นี่ผมสิผมสิบอกว่าไม้ใดลงก่อนลงหลังไม้ไม้นี่ลงก่อน ไม้นี่ลงที่หลังร่วมกัน ห้าหนึ่งครับ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งนี่ร่วมกัน ห้าหนึ่งคือเลข ท้ายรางวัลที่หนึ่งเขย่าเทียเดียวเพิ่นให้สองไม้บัดที่นี่ปูไม้ตัดสินครับ ไม้ตัดสินไม้ที่สามปู่ขุนหาญครับจัดหนักๆให้เพิ่นคักๆกันนะสามตัวสิบงวด เก่งเพิ่นเด็กคู่ว่าไผเป็นไผช่องพอทองแลคนเดิมนี่เนาะครับเนาะ ให้โชคได้ลาภเพิ่นทั่วหน้าทั่วตากันไม้ที่สามไม้ตัดสินเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปู่จันนาครับเอ้า ไม้ที่สามไม้ตัดสินปู่ขุนหาญหยิบให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหมายเลขหมายเลขหกครับ หมายเลขหกร่วมกันห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกหรือห้าหนึ่งเก้านี่คือเลขสามตัว ปู่ขุนหาญหยิบให้ห้าหนึ่งหกหรือห้าหนึ่งเก้ามา เพิ่นให้เราสามตัวมาที่นี่ปู่ขอสองตัวเลยมาที่นี่อืมมู่เจ้าฟังด้วยครับนะสองตัวเพิ่นสิให้จังได เอาเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูจักกักขักว่างปุ๊บได้ปั๊บว่างปั๊บได้ปุ๊บ ผู้ที่หัวไผ่เป็นไผ่ปูกุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญกับท่านเอ้า ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข หมายเลขสามครับ หมายเลขสามนี่ผู้คุณหารหยิบให้เลขสองตัวข้างล่างไม้แรกคือหมายเลขสามอืมแล้วครับเนาะท่านผู้ชมบัดที่นี่ตีไม้ที่สองไม้ตัดสินย่างคักต่อจากหมายเลขสามมาเนาะครับเนาะ ปู ต่อจากหมายเลขสามมาบัดที่นี่ปาดบอกหันตีสามสองพอนะเอาบัดที่นี่ต่อจากหมายเลขสามมาสิเป็นอันใดก็แล้วแต่อัศยาศัยของปู่ขุนหาญสิหยิบมาใส่ต่อจากหมายเลขสามมาเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหมายตัดสินต่อจากหมายเลขสามมาเชิญท่านเอ้า ไม้ที่สอง ไม้ที่สองต่อจากหมายเลขสามมา เออปู่ขุนหาญจัดให้เป็นไม้ตัดสินหมายเลข หมายเลขเก้าครับ <coughs> หมายเลขเก้าท่านผู้ชมหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าร่วมกันสามเก้าสามเก้าคือฮะนี่ ท่านผู้ชม ขึ้นให้แล้ว สามเก้า กับเดี๋ยว คุยเมื่อย เดี๋ยวเก็บของก่อน ผมพ่อทองแหล่คนเดิมใช้พลังเสียงเยอะ เมื่อยเยอะหรอวะน้อยๆธรรมดาเนาะ อ้าวมาที่นี่ขาน เลขท้ายสามตัว งวดประจำวันที่ อ่ะเลขท้ายสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่เออสิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออเลขสามตัวแล้ววันที่หนึ่งเพิ่นให้ ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกหรือห้าหนึ่งเก้านี่คือเลขสามตัวสองตัวบังหันกับสามเก้าสามเก้าหรือสามหกสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไม่สนับสนุนให้ท่าน ยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นท่านผู้ชมมามาที่นี่ ทำมาเบิ่ง ค่อยเบิ่งเลขถูก ของเพิ่นคักๆกันนะผู้คุณหันเพิ่นก็จัดให้คักแต่สองงวดที่ผ่านมานี่มาที่นี่งวดนี้งวดที่สามตีเอ้ยอืม ผู้เจ้าแต่ว่าเป็นหยังบิวหัวไผเป็นไผเมื่อกันนะถึงโชว์จากตัวเราไปหนออืม กลมกันก็ได้ มาตัวที่โชว์เนี่ยเราหมายเลขสองบอกไปยังว่าหมายเลขสองโชว์แล้ว มามาที่นี่สิพาหมู่เจ้าทำมาเบิ่งเลขถูก พร้อมพอต้องเดิมคนแลพอต้องแลคนเดิมเดี๋ยวหมู่เจ้า ท่านผู้ชม คนหัวลูกยางครับเปิดประตูต้อนรับพอต้องแลเที่ยวนี่ หมู่เจ้าอย่าลืมอย่าพลาด บ่มันธรรมดาครับปู่ขุนหาญนี่กันเกี่ยวกับประตูตีผมบ่อยากพากกันเกี่ยวกับประตูนี่ เดี๋ยวมาที่นี่มาถ้าเบิ่งเลขทูปพร้อมกันก็พอต้องแลคนเดิมอืม มาท่านผู้ชมบัดที่นี่พามาเบิ่งเลขทูป <coughs> ขออภัยครับคักๆกันนะเพิ่นสิให้จังไดงวดที่สามนี่เอ้ยปู่เจ้าปู่ขุนหาญนี่ พอต้องแลให้พอต้องแลสองงวดซ้อนนี่ก็คือเลขทูปเด้อครับเด้อบัดที่นี่ตีแนวแรงๆมาเบิ่งความกันกับพอต้องแลคนเดิมกันนะปู่ขุนหาญเพิ่นสิจัดให้ตัวใดนอเฮ้ยบัดที่นี่ท่านผู้ชมคือห้องคักแต่บ่ต้องแลห้องต้นสองหนึ่งห้าเนี่ยเพราะว่าข้างเพราะว่า เด็กเซียมซี่สามตัวข้างบนนี่ห้าหนึ่งหกอันนี้สองหนึ่งห้าท่านผู้ชมสองหนึ่งห้านี่คือเลขถูกปู่ขุนหาญงวดประจำวันที่เอ่อสิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เพิ่นให้แล้วให้คักให้แน่ซะเปิดประตูต้อนรับพอต้องเดิมคนแรกนี่เฮ้ย <laughs> ปู่ยากคักในงวดนี่ ขอบคุณอย่างสูงสุดอย่างคักฉลองไว้ก่อนดีบ่เนาะอืมนครเนาะเฮ้ยเพิ่นว่าบ่เป็นแนวเด้บ่เป็นหยังปู่ขุนหาญนี่ เสีย นี่เพิ่นได้ฝีมือเพิ่นได้มาท่านผู้ชมนี่ครับเอ่อเลขธูปปู่ขุนหาญงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าบัดที่นี่มาก็สิซ่องเบิ้งรอๆแหละๆจังหน่อยนี่สิตั้งหวยได้ตั้งกล้องให้หมู่เจ้าได้ขอได้ระลึกถึงเพิ่นจะเข้าจะวางจะเข้าแล้วก็ขอกสินั่งล่าย่างหักคือเก่าอืมตั้งหน้าตั้งตาศิลปินเดียวมาไวเข้มไว อืมเนาะครับเนาะคือมียุ่งเนาะอยากละมาท่านผู้ชมบัดที่นี่ เอา ส่งกินส่งหยังมา ขาเพิ่นผู้ใดได้โชคได้ลาภกะให้มาขอบคุณเพิ่นก็ได้หรือจะได้ขอมันตัวเอา หนึ่งสองสามหนึ่งนาทีพอเด้ออืมเอาเอาไปหนึ่งสองสามอืม พออืมเพิ่นฮู้แล้วล่ะปู่ขุนหาญผู้ใดส่งหยังมาเนาะครับเนาะเอาท่านผู้ชมมาที่นี่ติ บัดที่นี่ข่อยก็สิลาหมู่เจ้าตัวไปกินข้าวดอกข้าวแลงอะตัว อืมก็กินข้าวแลง ตีหนึ่งเที่ยงคืนผมก็กินคือเก่าละตามที่ผมเว้านั่นละเห็นอะไรกินอย่างนั้นเอามื้อนี้เอาซ้ำนี้ผมปูผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปูกลับบ้านกลับซองให้ผู้ขาแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับมื้อนี้ เอฟ ซี ครับเพิ่นให้แล้วครับนะปู่ขุนหาญเพิ่นให้มื้อเจ้าแล้วโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายปู่ขุนหาญให้แล้วเอาขานหน่อยสิครับครับเลขสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเย้ย เลขรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้เต้ ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกหรือห้าหนึ่งเก้านี่คือเลขเซียมซี่เพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งสามตัวแล้วก็เลขสองตัวสามเก้าสามเก้าหรือสามหกมาที่นี่เลขถูกเบอร์แล้วกันว่าหันสองหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทั่วหน้าทั่วตากันผู้ใดชมช่องพอทองแลคนเดิมสิได้เป็นเศรษฐีไหมกับปู่ขุนหาญนี่ผมว่าสิหน่อยทีเฮ้ยเนาะครับเนาะบ่หน่อยเด้อนี่อืมเพิ่นว่าปู่ขุนหาญนี่ผมคิดว่าเพิ่นสิให้ช่องพอทองแลดังระเบิดเถื่อเทิงให้สามตัวสิบงวดให้หมู่เจ้าคิดเอาเออดังบ่ซั่นน่ะเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งนอนหลับฝันดีความใจไม่ได้ความไข่ใหญ่มีเดินทางไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะครับเนาะทั้งไปทั้งกลับเว้ากันนัวเว้านัวหัวมวนยิ้มมาดันนี้จิตแจ่มใสอืมอย่าไปบูดไปตึงมันบ่ดีเอายิ้มยิ้มนี่เท่ายังยากงามผู้จบผู้งาม เอฟ ซี บ่ต้องแลทั้งผู้ยิ่งผู้ชายผู้ชายรอผู้ยิ่งสวยเอาตัวนี้ละไอ้หมู่เจ้ากินข้าวแซ่บนอนหลับอืมนอนหลับฝันดีพอจบข่าวสวัสดีครับอืมเออเออเออราตรีสวัสดิ์ตัวเคยลืมโอ้ไปอืม